สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังการ การการสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนในวันนี้ครับไม่วันนี้มาคุยกันเรื่องเดียวเลยนั่นก็คือเรื่องของปัญหาน้ำประปาของจังหวัดปทุมธานีครับ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ขอทักทายผู้ชม ที่เข้ามาชมกันนะครับ ที่เข้ามาชมกันนะครับ อ่าสวัสดีนะครับคุณทีมชัยวัฒน์นะครับจากวรางกูลคลองสามน้ำขุ่นอยู่นะครับยังขุ่นอยู่ใช่ไหมครับ เออ คุณหนูปลาทองนะครับแก้มป่อง ยังขุ่นเหมือนเดิมครับ เออมีคนฝากให้กำลังใจคุณพิธามาด้วยนะครับฝากบอกนายกพิธาด้วยค่ะสู้ๆนะครับคุณกาญจนานะครับ ก็ส่งกำลังใจให้ครับขอบคุณนะครับรับชมรับฟังจากที่ไหนพิมพ์แจ้งเข้ามานะครับมีปัญหาน้ำประปานะครับไม่ไหลไหลอ่อนสีขุ่นข้นหรือมีกลิ่นอะไรยังไงพิมพ์แจ้งไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงปัญหานี้กันนะครับความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องในช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเป็นเวลานานมากนะครับที่ ไม่สามารถแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับก็มีผู้ร้องเรียนมีผู้แจ้งเรื่องต่างๆเข้าไปที่เพจของการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตหรือแม้แต่ในเบอร์โทรนะครับสายด่วนของกปภนะครับผมคิดว่าน่าจะมีโทรศัพท์เข้าไปเยอะมากทีเดียวนะครับใครอยากรู้ว่าความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนเป็นยังไงนะครับลองเข้าไป เข้าไปดูได้ที่เพจ การประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตนะครับในคอมเมนต์พ่อแม่พี่น้องจะเห็นโอ้โหคอมเมนต์คอควายเยอะมากนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้ครับใครอยากเสพความบันเทิงซึ่งอย่างนี้แล้วกันครับก็เข้าใจการประปานะครับแต่ว่าผมกำลังจะมาพูดถึงทางออกของการแก้ปัญหาน้ำประปาในในระยะยาวนะครับว่าเราพรรคก้าวไกลมีจุดยืนนะครับ ยังไงนะครับต่อเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำประปานะครับรวมถึงร่างกฎหมายที่เรากำลังจะยื่นเข้าสู่การพิจารณาของ สภาผู้แทนราษฎรด้วยนะครับพรบน้ำประปานะครับเป็นหนึ่งใน สี่สิบห้า ฉบับที่พรรคก้าวไกลเราจะผลักดันนะครับแล้วก็ยื่นเข้าสู่สภานะครับทันทีทำให้สำเร็จนะครับในหนึ่งปีนะครับเป็นกฎหมายที่จะเข้ามาเปลี่ยนเรื่องของการให้บริการนะครับน้ำประปาในแต่ละพื้นที่นะครับโอเค เริ่มอย่างนี้ครับ สวัสดีครับทุกๆท่านครับผมเชตวันนะครับ เตือประโคนสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีเขตหกครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือคูคตลำสามแก้วและลาดสวายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นต้นมานะครับผมในฐานะผู้แทนของทุกๆท่านนะครับก็ได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภาครับวาระแรกอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนั่นก็คือเรื่องของการ โหวตเห็นชอบนะครับให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับแม้ว่าจะไม่ถึงกึ่งหนึ่งแม้ว่าจะไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยววันที่สิบเก้านะครับวันพุธหน้าก็จะมีการโหวตกันใหม่นะครับก็มาลุ้นมาส่งกำลังใจให้กับสวกันนะครับว่าเออนะมาโหวตกันเถอะมาหยุดงดออกเสียงได้แล้วนะครับมีมีเสียงก็ควรที่จะต้องใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะครับไม่เป็นไรครับเราก็ตั้งใจทำเต็มที่แล้วก็อย่างที่คุณพิธานะครับทางหัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเราได้แถลงข่าวประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวไปแล้วเมื่อวานนะครับว่าก็ นะครับก็จะมีการนะครับโหวตวันที่สิบเก้าแล้วพรรคก้าวไกลเราเองมีจุดยืนนะครับยังไงนะครับก็ลองไปติดตามได้ทางเพจของพรรคก้าวไกลนะครับซึ่งคิดว่านะครับวันที่สิบเก้านี้นะครับเรามาลุ้นกันอีกสักครั้งครับมาลุ้นกันดูว่านะครับเสียงของสวนะครับหลายๆคนที่ไม่ได้มาโหวตกันในวันนั้นนะครับหลายๆคนที่งดออกเสียงกันในวันนั้นจะแปรเปลี่ยนเป็นคะแนนสนับสนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่นะครับโอเคสำหรับพื้นที่เรานะครับผมก็โดนตำหนิมาว่านะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาแน่นอนนะครับก็มีเรื่องวุ่นๆกับงานในสภานั่นแหละครับก็เลยทำให้นะครับไม่ไม่ไม่ มีคนทักเข้ามาแล้วกันมีคนส่งเข้ามาในกลุ่มแล้วกันว่าอยากให้มาดูเรื่องเอ่อปัญหาน้ำประปาปทุมธานีในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยครับผมก็เลยไปในพื้นที่ครับไปพบปะกับพ่อแม่พี่น้องผมแค่โพสต์คำว่านะครับวันนี้ดูปัญหาน้ำประปาในพื้นที่ใครอยากให้ไปหาที่ไหนยินดีแล้วปรากฏว่าเมื่อวานครับตลอดช่วงเช้านะครับแล้วก็ทั้งวันเลยมีคนส่งข้อความมาว่าอยากให้มาดูปัญหาน้ำประปาในหมู่บ้านเขาที่นี่โอ้ผมก็นะครับก็เลยถือโอกาสนะครับขอไปเยี่ยมเยียนนะครับเมื่อวานที่ไปก็มีที่หมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดนะครับก็ตรงนี้ก็ไปเปิดก๊อกน้ำให้ดูกันจะๆเลยนะครับน้ำก็ยังขุ่นอยู่นะครับไปที่ หมู่บ้านพฤกษาสิบเจ็ดนี่อยู่คลองสามนะครับหลังจากคลองสามผมก็ตัดเข้าไปที่คลองสี่นะครับไปตรงเส้นสวัยประชาราษฎร์นะครับไปที่หมู่บ้านพนาสนนะครับพนาสนนี่ก็ มีโอกาสนะครับได้ ไปเจอนะครับ ทางทางทางผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้านนะครับก็พาไปดูเหมือนกันว่าปัญหาน้ำประปาเป็นยังไงนะครับก็ยังขุ่นเหมือนเดิมจากพนาสนขึ้นมานะครับที่อิงลดาแล้วก็มาต่อที่บุรีรมย์นะครับปรากฏว่าครับเหมือนกันครับเข้าใจว่าทั้งเส้นสวัยประชาราษฎร์น่าจะน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับสถานที่จุดสุดท้ายที่ไปก็คือทางทีมงานผมเขาก็ไปที่หมู่บ้านพฤกษา ยี่สิบ นะครับย้อนกลับมาที่พฤกษา ยี่สิบ ที่ลำสามแก้วพฤกษา ยี่สิบ นี่เป็นหมู่บ้านที่คนอยู่เยอะมากนะครับก็ปรากฏว่าสภาพน้ำประปาก็เช่นกันครับคือปัญหาที่ที่ผมได้รับมาหนึ่งนอกจากไหลอ่อนแล้วนะครับที่ผ่านมามันไหลอ่อนถูกไหมครับที่ผ่านมามันไหลค่อยแค่ยกสายยางมาน้ำก็ไม่ไหลแล้วนะครับก็เข้าใจการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตก็พยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการ เรื่องของการที่น้ำประปาไหลอ่อนนี้ด้วยการทำอะไรครับด้วยการเปลี่ยนท่อด้วยการเปลี่ยนประสานท่อนะครับจากจากท่อขนาดแปดร้อยนะครับ ให้กว้างขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย นะครับซึ่งก็คือการที่กำลังขุดนะครับประสานท่อแล้วก็จะเปลี่ยนท่อจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย นี่แหละครับแน่นอนมันแข็งแรงกว่าซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับเป็นเรื่องดีเพราะว่า แรงดันน้ำมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมท่อที่เป็นท่อที่มันมีความคงทนกว่าก็จะสามารถเพิ่มแรงดันน้ำได้นะครับ พอเพิ่มแรงดันน้ำน้ำมันก็จะไหลแรงแน่นอนเพราะที่ผ่านมานะครับคุณเป็นลดการสูญเสียน้ำด้วยการลดแรงดันนะครับมันก็แน่นอนปลายทางปลายท่อมันก็ไหลอ่อนไหลเบาไหลเบานะครับทีนี้จากแปดร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย ในกระบวนการของเชื่อมประสานนี่แหละครับการที่จะเปลี่ยนนี่แหละครับการที่คุณบอกว่าเอ่อนะครับ ถ้าใครจำได้ช่วงตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันจะมีประกาศงดจ่ายน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตตลอดทั้งอาทิตย์เลยใช่ไหมครับวันไหนบ้างนะครับเขาก็จะประกาศผ่านทางเพจนะครับลองเข้าไปดูก็ได้นะครับในเพจของการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตนะครับก็เพื่อที่จะทำเรื่องนี้แหละครับจะเปลี่ยนท่อนะครับแต่ปัญหามันเกิดขึ้นตรงนี้ครับคือมันการประชาสัมพันธ์ในเพจอย่างเดียวมันผมคิดว่ามันไม่เพียงพอเนาะมันอาจจะต้องไปประชาสัมพันธ์กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยคุณไปเก็บค่าน้ำเขาได้ไปจ่ายบิลค่าน้ำเขาถึงบ้านได้แต่เรื่องของการประชาสัมพันธ์การมีแผนการนะฮะมีแผนการว่าเดือนนี้จะทำวันไหนเดือนนี้จะงดจ่ายวันไหนก็แจ้งเขาไปได้เลยครับทั้งเดือนนะครับ แล้วให้เขาสำรองน้ำไว้ใช้ได้ให้เขาเตรียมตัวรับที่จะเจอกับน้ำที่ไม่ไหลนะครับไม่ใช่กลับมาจากการทำงานเหนื่อยๆนะครับพอมาถึงบ้านตั้งใจไว้ว่าจะอาบน้ำอาบท่าให้สดชื่นปรากฏว่าน้ำไม่ไหลอย่างนี้ไม่ได้ครับ นะอย่างนี้ไม่ได้นะครับซึ่งการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตก็ใช้วิธีการแค่เตือนไปที่เพจนะครับแจ้งประชาสัมพันธ์กันไปที่เพจซึ่งซึ่งอย่างที่ผมว่าครับมันก็ก็ไม่เพียงพอนะครับเตือนอะไรบ้างให้สำรองน้ำนะครับให้สำรองน้ำนะครับสองจะเร่งดำเนินการโดยเร็วสำรองน้ำสองจะเร่งดำเนินการโดยเร็วและสามอาจพบน้ำขุ่นมีสีมีตะกอนเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยหลังจาก หลังหลังจากหลังจากการทำงานเนี่ยซึ่งปรากฏว่าทุกท่านครับมันไม่เล็กน้อยนะดิครับเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่โอ้โหมีคนส่งคลิปมาให้ดูที่บอกว่าน้ำขุ่นมีสีตะกอนเล็กน้อยมันไม่เล็กน้อยนะครับ โอ้โหคือเมื่อวานคุณสกลสุนทรวานิชกิจสสก้าวไกล เขตเอ่อสี่นะครับเทศบาลนครรังสิตเนี่ยเขาก็ไปดูหน้างานไปในพื้นที่เลยครับไปตรงจุดที่การประปาส่วนภูมิภาคเขาเอ่อกำลัง กำลังเชื่อมประสานท่อนะครับซึ่งคุณสกลก็เล่าให้ผมฟังว่ามันเห็นมันต้องมีอะไรผิดพลาดในการนะครับในการเชื่อมประสานท่อจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพันสองร้อย นี้แน่ๆนะครับมันเลยทำให้มีนะครับมีโคลนมีตะกอนมีอะไรต่างๆหลงเข้าไปหลุดเข้าไปในระบบนะครับเข้าไปในท่อที่กำลังเปลี่ยนเข้าไปใหม่ซึ่งแน่นอนครับเพราะฉะนั้นพอน้ำเสียพอน้ำขุ่นพอตะกอนอะไรต่างๆมันเข้าไปแล้วอะครับ พอมันเดินเครื่องตามปกติ เดินเดินเดินจ่ายน้ำตามปกติบ้านแรกใครเปิดน้ำใช้ก่อนคนนั้นก็ซวยเข้าแท้งมาเต็มๆเลยครับมีคนหนึ่งให้ผมดูนะครับเปิดแท้งดูโอ้โห คือคือน้ำดูไม่ได้อะครับคุณต้องล้างแท้งออกก่อนเพื่อที่จะเปิดแท้งมาคือนั่นแหละครับเพราะว่ามันมีความผิดพลาดในการในการซ่อมแซมตรงนี้นะครับซึ่งเรื่องนี้ครับไม่ควรเกิดขึ้นเลยนะครับ ตอนนี้ มีพี่น้องประชาชนหลายท่านนะครับแจ้งเข้ามาถึงผมว่าอยากให้ช่วยนะครับ รณรงค์ รายชื่อนะครับของพี่น้องประชาชนที่ เป็นลูกค้าพูดตรงๆก็คือเป็นลูกค้า เป็นลูกค้านะครับซึ่งก็ ล่ารายชื่อในฐานะลูกค้าที่ได้รับบริการที่ไม่มีคุณภาพเขาก็ยังถามด้วยนะครับแล้วสิ้นเดือนนี้คุณให้บริการน้ำที่ไม่มีคุณภาพแล้วจะมาเก็บค่าน้ำไหมครับ จะมาเก็บค่าน้ำจากประชาชนไหมครับหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำบางคนอาบแล้วคันบางคนแพ้บางคนนะครับ เป็นผื่นขึ้นนะครับได้รับบริการ ที่ไม่มีคุณภาพนะครับแต่สิ้นเดือนนี้เขาก็ยังต้องจ่ายค่าน้ำอยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นคำถามนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าคิดนะครับว่าการประปาส่วนภูมิภาคจะมีเรื่องของการเยียวยาหรือชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนที่ ได้ใช้น้ำที่ไม่มีคุณภาพตรงนี้ยังไงนะครับเนาะหรือมีใครมีทางออกไหมครับใครมีข้อเสนออะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ นะลองพิมพ์ลองแจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์สักพักหนึ่งนะครับ ครับเป็นการซ่อมที่ไม่ได้มาตรฐานไม่มีการล้างท่อหลังซ่อมบำรุงทีมซ่อมไม่สวมอุปกรณ์ป้องกัน พี พี อี โอ้โหนี่มีคุณคุณ เติมสินนะครับคอมเมนต์มาแบบยาวเหยียดเลยนะครับในเรื่องของเอ่อในเรื่องของน่าจะน่าจะไปดูเรื่องของการการเปลี่ยนท่อประปาด้วยใช่ไหมครับ โอเคขอบคุณนะครับใครมีคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับลองเข้ามานะครับผมวันนี้มา ไลฟ์เพื่อเช็คกระแสสั้นๆนะครับว่าปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับน้ำประปาส่วนภูมิภาคเป็นยังไงนะครับแล้วก็มาอธิบายนะครับว่าทำไมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามันมันขุ่นนะครับมันมีกลิ่นนะ ก็อย่างที่ว่านั่นแหละครับ โครงการเปลี่ยนท่อนะครับจากท่อแปดร้อยเป็นท่อ หนึ่งพันสองร้อย นะครับเพื่อที่จะให้เพิ่มแรงดันได้มากขึ้นเพื่อที่จะให้ท่อใหญ่ขึ้นนะครับน้ำไหลแรงมากขึ้นแต่ว่าในกระบวนการทำงานมันมีความผิดพลาดนะครับมันก็เลยทำให้พี่น้องประชาชนหลายๆคนนะครับเรียกร้องให้เราไปดูในพื้นที่และช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับผมก็ไปเจอในแต่ละหมู่บ้านที่ผมเล่ามาไม่ว่าจะเป็นพฤกษาสิบเจ็ดพนาสนอิงลดาบุรีรมย์หรือพฤกษายี่สิบนะครับแล้วผมก็กลับเข้ามากลับมานะครับสัญญากับพ่อแม่พี่น้องประชาชนกันตรงนี้ว่าจะเอาปัญหานี้ครับจะเอาปัญหาเนี่ย พวกเราสสพรรคก้าวไกล ทั้งหกคนหกเขตนะครับอาจจะรวมถึงนะครับสสพรรคเพื่อไทยด้วยซึ่งก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับฝ่ายที่เรากำลังจะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันเนี่ยพวกเราคิดว่านะครับควร ที่สสในพื้นที่ทั้งหมดนะครับ อาจจะต้องเข้าไปนะครับขอคำชี้แจงขอความชัดเจนจากการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตแล้วละครับว่า ทำไมปัญหานี้นะครับมันถึง เกิดขึ้นนะครับทำไม ปัญหาเกี่ยวกับน้ำประปาในจังหวัดปทุมธานีมันคาราคาซังมายาวนานเหลือเกินนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นอ่ะต่อไปสุดท้ายที่ปลายทางของพวกเรานะครับระหว่างกลางก่อนกลางทางของเราเราจะทำอะไรครับพรรคก้าวไกลเรานะครับจะเสนอร่างพรบน้ำประปานะครับร่างพรบน้ำประปาเป็นหนึ่งในสี่สิบห้าฉบับเป็นหนึ่งในกฎหมายสี่สิบห้าร่างกฎหมายสี่สิบห้าฉบับที่จะยื่นเข้าสู่สภาทันทีครับร่างพรบน้ำประปานี้จะว่าเรื่องอะไรครับแน่นอนครับว่าด้วยเรื่องของการที่นะครับมี ผู้ให้บริการ น้ำประปานะครับมากกว่าการประปาส่วนภูมิภาคมากกว่าการประปานครหลวงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการที่จะทำให้พวกเรามีตัวเลือกมากขึ้นนะครับ มีผู้ให้บริการที่มันมากขึ้นนะครับกับสองก็คือต้องไปแก้ในส่วนของมาตรฐาน ในการให้ บริการคุณภาพของน้ำที่ไปถึงบ้านประชาชนต้องเป็นยังไงมาตรฐานต้องเป็นแบบไหนนะครับนี่คือสองเรื่องหลักหนึ่งนะครับเรื่องของการแข่งขันที่จะให้มีผู้ให้บริการน้ำประปามากขึ้นกับสองเรื่องของการที่นะครับน้ำประปาที่จะไปถึงบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนต้องมีคุณภาพไม่ใช่ไปแบบขุ่นมีตะกอนแบบนี้นะครับมีกลิ่นแบบนี้แล้วสิ้นเดือนก็มาเก็บตังค์ประชาชนไปนะครับอันนี้ก็น่าคิดนะครับเรื่องของการล่ารายชื่อเรื่องของการเข้าชื่อกันนะครับเพื่อนะครับ ลองทวงถามถึงการรับผิดชอบการชดเชยประชาชนตรงส่วนนี้นะครับ โอเคครับนี่คือระหว่างทางนะครับมาดูปลายทางกันครับปลายทางของพรรคก้าวไกลนะครับเราคิดว่าบริการสาธารณะแบบนี้นะครับ ควรเป็นอำนาจของ ท้องถิ่นนะครับ ประปา ขยะถนนหนทางน้ำไหลไฟสว่างทางดี มีการจัดการขยะที่ดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพรรคก้าวไกลเราพูดย้ำเสมอว่าควรเป็นอำนาจขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับให้ท้องถิ่นทำ นะครับประปานี่ควรที่จะโอนย้ายมาให้กับท้องถิ่นได้แล้วนะครับ อาจจะเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับหรือในแล้วแต่นะครับ อยู่ที่นะครับหลังจากที่ เราสามารถกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นอย่างเต็มสูบแล้วนะครับจะต้องมีการนะครับเอาบริการสาธารณะทั้งหมดเนี่ยให้กับท้องถิ่นเพราะอะไรครับเพราะว่าผู้บริหารท้องถิ่นคือคนที่รู้ปัญหาของคนในพื้นที่ดีที่สุด ทุกวันนี้คนคูคตลำสามแก้วลาดสวายน้ำประปาไหลอ่อนน้ำประปาไหลเบาเวลาเขาไปร้องเรียนกับนายกเทศมนตรีก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะไม่ได้มีอำนาจไม่ได้เป็นเจ้าของ ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทำได้ก็แค่ประสานไปที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิต ซึ่งถ้าการกระจายอำนาจมันเกิดขึ้นแล้วเอาการประปามาไว้กับท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่นมีอำนาจเต็มใช่ไหมครับถ้าเขาถูกร้องเรียนว่าน้ำไหลอ่อน ถ้าเขาถูกร้องเรียนว่าน้ำขุ่นน้ำข้นมีกลิ่นมีสีแล้วเขาไม่ทำไม่แก้นะครับครั้งหน้าประชาชนก็จะไม่เลือกเขาครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่าบริการสาธารณะต่างๆนะครับ ควรเป็นอำนาจของท้องถิ่นในฐานะคนที่รู้ปัญหาดีที่สุดครับเพราะฉะนั้นครับผลักดันไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นนโยบายอะไรต่างๆพรรคก้าวไกลเรานะครับตั้งโจทย์ขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างเพราะเรารู้ปัญหาเชิงโครงสร้างนี่แหละที่ทำให้เศรษฐกิจปากท้องของพ่อแม่พี่น้องไม่ได้รับการแก้ไขมีแต่คนบอกพรรคก้าวไกลทำแต่เรื่องใหญ่ๆปฏิรูปกองทัพกระจายอำนาจเอ่อโอ้ใหญ่โตมากเลย มีแก้หนึ่งหนึ่งสองด้วย แล้วปากท้องของพี่น้องประชาชนล่ะเรากำลังจะบอกว่ามันคือเรื่องเดียวกันครับนี่ไงเรากระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการจัดทำการประปาจัดทำประปาแล้วทำน้ำประปาที่มีคุณภาพพ่อแม่พี่น้องก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำดื่มไงครับ ก็ได้น้ำประปาที่สะอาดใช้ได้น้ำประปาดื่มได้ด้วยในอนาคตก็ลดค่าใช้จ่ายไปก็นี่คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้องไหมครับ เช่นเดียวกันครับ ปัญหาโครงสร้างนำมาซึ่งปัญหาเศรษฐกิจปากท้องครับพ่อแม่พี่น้องโอเค นี่คือไลฟ์สดนะครับประจำวันนี้ ไม่ใช่ประจำวันนี้สิประจำหลังจากที่ได้ไปคุยกับพ่อแม่พี่น้องเรื่องของน้ำประปามาอ่ะเดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับอ่านคอมเมนต์เล็กน้อยนะครับขอบคุณนะครับจำนวนมากที่เข้ามาเยี่ยมชมมาเข้ามาชมกันนะครับขอบคุณครับใครมีคอมเมนต์อะไรพิมพ์แจ้งไว้ได้นะครับ พี่เชซ่อมถนน local road รังสิตหน่อย local road รังสิต local road รังสิตคือเส้นเลียบคลองเหรอครับ local road ขออภัยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพิมพ์แจ้งเข้ามาได้ผมผมไม่แน่ใจว่า local road รังสิตคือตรงไหน
ตรงไหนเออ
ตรงตลาดแถวแถวรังสิตตรงนู้นเหรอ
ฝั่งนู้นมั้งฝั่งไอ้ทางดอนเมืองอ่ะ นั่นน่ะเส้น
อ่า
มากที่เข้ามาเยี่ยมชมมาเข้ามาชมกันนะครับขอบคุณครับใครมีคอมเมนต์อะไรพิมพ์แจ้งไว้ได้นะครับ
อุ้ยเสียงดัง วรางกูลคลองสามลาดสวายน้ำขุ่นอยู่ครับโอเค ยังขุ่นเหมือนเดิมคันผิวจนต้องไปหาหมอโอ้โห ฝากบอกนายกพิธาค่ะสู้ๆโอเคครับเป็นกำลังใจให้นายกพิธาเช่นกันนะครับ ไหลอ่อนถึงไม่ไหลเลยครับ เดอะคัลเลอร์คลองสี่ครับตรงวัดกลางคลองสี่เนาะเดอะคัลเลอร์ขุ่นมากครับน่าจะเป็นท่อเส้นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ขอให้สู้ๆนะคะขอบคุณครับคุณปูอยู่เจริญครับเยี่ยมเลยสสคูคตขอบคุณครับปกติจ่ายน้ำเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบเดือนนี้ต้องเสียค่าล้างแทงเพิ่มห้าร้อย
โอ้โห
นี่ไงครับปัญหาปากท้อง
ล้างแท้งแพงเลย
คือคือน่าจะเป็นบ้านแรกๆที่เปิดน้ำใช่ไหมครับคุณคุณธนพรนะครับหมายถึงธนพลถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับผู้ชายก็ พอพอน้ำมันเข้าไปอยู่ในท่อนะแล้วคุณก็เราก็เปิดมาเป็นคนแรกๆเราจะรู้ได้ไงอ่ะมันก็เข้าแท้งอ่ะสุดท้ายกลายเป็นว่าต้องล้างแท้งอีกเสียค่าแท้งเพิ่ม ห้าร้อยโอ้เตทายเพทายเพลส ลองสามลำลูกกาไหลอ่อนค่ะ โอเคครับประมาณนี้ประมาณนี้จริงๆมีคอมเมนต์เยอะกว่านี้นะแต่ผมไม่สามารถเอออ่านได้ทั้งหมดจากจากจากคอมนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เอ่อที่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 มาให้คอมเมนต์กันให้แสดงความคิดเห็นกันใครใครอยากให้ ผมไปดูอะไรนะครับก็ยืนยันครับยังอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนครับอยู่ในชีวิตประจำวันของทุกคนเดินดินผมเดินด้วยรถติดผมติดด้วยน้ำไหลอ่อนน้ำไม่ไหลน้ำไม่มีกลิ่นมีสีผมก็เผชิญหน้าแบบเดียวกับที่พ่อแม่พี่น้องเป็นแหละครับ แล้วจะเอาปัญหาน้ำประปานี้ นะครับพาสสของพรรคก้าวไกลรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยนะครับไปปรึกษาหารือกับการประปาส่วนภูมิภาคสาขารังสิตว่าทางออกของเรื่องนี้ แบบเร่งด่วนรวมถึงการชดเชยเยียวยาด้วยครับจะเป็นยังไงขอบคุณครับที่รับชมกันสวัสดีครับ
กดเสร็จสิ้น